ต่อไปเราจะมาทดสอบกันดูนะครับว่าถ้ามีลูกค้า VIP มาแจ้งเบอร์โทร เราจะทำอย่างไร เริ่มกันเลยครับ โอเค เป็น Take away แล้วนะครับ กดสั่งเลย เข้ามาหน้านี้อาจสมมุติเหมือนเดิมนะครับ เราจะสั่งทาร์ตไข่แดง สิบ ชิ้นนะครับ ใส่เลข สิบ ก่อน ใส่ทาร์ตไข่แดง กด Done Pay จากนั้นนะครับ ถึงส่วนสำคัญแล้วนะครับ กดส่วนลด หลังจากที่ขึ้นคำว่า apply member หรือเปล่า ถ้าเป็น VIP ให้กด yes ได้เลยนะครับ กด yes ครับ จากนั้นสังเกตที่บรรทัดบนนะครับ M B R code ก็คือ member code เนี่ย ให้เอาเบอร์โทรที่ลูกค้า VIP แจ้งมานะครับ สมมุตินะครับว่าเป็น เป็นเบอร์ของผมเองนะครับ ผมทดสอบนะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สาม แปด สอง แปด แปด ครับ หลังจากที่กดนะครับ enter ลงไปนะครับ ถ้าลูกค้าเป็น VIP ที่ใช้งานได้ในระบบจะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นให้กด apply discount ได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนนะครับ จากเลข แปด เป็นเลข เก้า สมมุตินะครับ เป็นเบอร์ที่ผิด เป็นเบอร์ที่ไม่มีในระบบนะ หลังจากที่กด enter ไปครับสังเกตนะครับว่ามันจะขึ้นคำว่า not found ถ้าเกิดคำว่า not found อย่างนี้แสดงว่าเบอร์ที่เราใส่ไม่เคยมีในระบบมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมใส่เบอร์ที่มีเคยมีในระบบมาแล้วนะครับ เคยเป็น VIP แต่ว่าสถานะ VIP หมดอายุไปแล้วจะขึ้นแบบไหนบ้างมาดูกันนะครับ โอเค ผมใส่เป็นเบอร์บริษัทนะครับ มีการทดสอบไว้แล้ว จากนั้นกด enter นะครับ หลังจากที่กด enter แล้วสังเกตนะครับ มันจะขึ้นคำว่า expire ห้ามใช้ ก็คือเบอร์นี้เคยเป็น VIP มาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้หมดอายุแล้วใช้ไม่ได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เบอร์ที่ถูกต้องไปเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สาม แปด สอง แปด แปด กด enter นะครับ หลังจากกด enter แล้วนะครับ เข้าได้เราก็กด apply discount ได้เลยนะครับ หลังจากกด apply discount แล้วนะครับ สังเกตที่บรรทัดตรงนี้นะครับ S D S C นะครับ มันย่อมาจาก discount จะเพิ่มส่วนลดขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เราก็กดจ่ายตังค์เข้าไปนะครับ กดเงินสดเข้าไป เพียงเท่านี้ก็เสร็จกระบวนการการใส่ส่วนลดแบบ VIP แล้วครับ